ครับวันนี้ก็ เราได้มา ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 5 ครั้งที่ 17 ของโครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มบริษัท PT นะครับดำเนินการเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางด้านของสังคมนะครับในเรื่องของการศึกษา เรื่องของทางด้านสุขภาพอนามัยนะครับแล้วก็เรื่องของทางด้าน กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็ กิจกรรมหลักๆนะครับที่เราได้กระทำมาตลอด 5 ปีที่ผ่านมาก็จะเน้นหนักทางด้านที่กล่าวมานะครับ รอบนี้ เรามาจัดกันที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่ง อำเภอกำแพงแสนเป็นอำเภอใหญ่นะครับแล้วก็มี สถานีบริการ PT อยู่ร่วม 10 กว่าสาขานะครับแล้วก็เป็นอำเภอแรกๆที่ PT เข้ามาตั้งสถานีบริการนะครับโดยรับความร่วมมือจากทางด้านของกำนันนะครับผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้านที่ได้เข้ามาสนับสนุนใช้บริการของ PT นะครับจนอำเภอกำแพงแสนน่าจะพูดได้ว่า เรามีสถานีบริการที่มากกว่าสถานีบริการแบรนด์อื่นๆนะครับแล้วก็กิจกรรมในโครงการ PT ค่ายอาสาเนี่ยนะครับซึ่งทางพี่ๆนะครับได้สละเวลามา ร่วม กันทำกิจกรรม ตลอดมาเนี่ยนะครับก็ในช่วงเช้าเราก็จะมีกิจกรรมทางด้านของแจกทุนการศึกษานะครับแล้วก็ แจกอุปกรณ์ การศึกษาอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ ซึ่งก็เน้นหนักไปทางด้านของภาคของการศึกษาแล้วก็พวกทางด้านของการปลูกผักนะครับ เพาะเห็ดเพื่อสร้างอาหารให้กับ นักเรียนนะครับแล้วก็กิจกรรมถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านของ การกีฬาการละเล่นต่างๆเพื่อให้ด้านของ นักเรียนได้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อสุขภาพพลานามัยของนักเรียนเองนะครับถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมของโครงการ PT ชุมชนตาสว่างนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัดตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้กับผู้สูงอายุ นะครับสังคมไทยเรานะครับก็เริ่มเข้าสู่ ผู้สูงอายุนะครับก็ เราก็เข้ามาสนับสนุนดูแลสุขภาพพลานามัยของผู้สูงอายุโดยเฉพาะทางด้านของสายตานะครับเพราะว่า แก่ตัวลงนะครับสายตาก็อาจจะเสื่อมไปตามวัยนะครับก็นำจักษุแพทย์นักทัศนมาตรนะครับมาตรวจคุณภาพสายตาแล้วก็ตัดแว่นเพื่อให้ทางผู้สูงอายุได้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต อย่างเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะครับเลี้ยงดูลูกหลานนะครับเพราะว่า พ่อแม่ของหลานๆก็คงจะ ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ต้องเข้าไปทำงานในเมืองก็ทิ้งแต่ผู้สูงอายุไว้ตามต่างจังหวัดหรือว่าอะไรพวกนี้ทางกลุ่มบริษัท PT ก็ ไม่ทิ้งนะครับ เราบอกแล้วเราอย่างไรเราก็ต้องก้าวไปด้วยกันนะครับ สังคมของพวกเราทั้งหลายนะครับ ต้องช่วยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ กิจกรรม อีกด้านหนึ่งก็คือกิจกรรมทางด้านของการดูแลทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มาให้ความรู้นะครับ ให้การสนับสนุน ชุมชนในการปลูกผักนะครับ ปลูกต้นไม้ นะครับ จัดการเรื่องขยะนะครับ เพื่อดูแลสภาพแวดล้อมของชุมชนของเรานะครับ และก็ประเทศของเรา เพื่อสามารถส่งผ่านคุณภาพ ของสิ่งแวดล้อมที่ดีไปยังอนาคตได้นะครับ นี่คือกิจกรรมหลักๆ ที่ทางกลุ่มบริษัท PTG นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ตลอดมาเพื่อเราจะสร้างสังคมที่อยู่ดีมีสุขไปด้วยกันนะครับ